สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจ ในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยนะครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองให้ติดตามรับฟังกันนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับหรือว่ากดไปที่หน้าแรกนะครับจะมีช่องแนะนำเป็นช่อง YouTube อะนะฮะภาพเหลืองๆนะครับก็ฝากกันด้วยครับที่นั่นจะเป็นตลาดซื้อขายนะครับล้วนๆเลยนะครับในเรื่องของทุกทีมเลยนะฮะก็มีแมนยูด้วยนะครับแล้วก็มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจ นะครับที่ผมทำแยกออกไปนะฮะเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนะฮะ โอเคฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเรามากันที่เรื่องแรกนะครับ มันเกี่ยวข้อง กับในเรื่องของกองหน้าแล้วกันนะครับประเด็นของคลิปนี้ประเด็นหลักเลยนะฮะผมยกให้เป็นประเด็นสำคัญซึ่ง ผมถามไว้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่า Manchester United เนี่ยควรที่จะซื้อกองหน้าเข้ามาใหม่หรือเปล่านะครับ หรือว่าควรมีการเปลี่ยนถ่ายกองหน้ารายใหม่ไหม นะครับหรือจะซื้อเข้ามาเพิ่มที่มีอยู่ก็ได้นะครับ นี่คือคำถามที่ผมตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปลุยข้อมูลกัน ซึ่งเกี่ยวกับกองหน้าของเราอย่างออตรีมาซิยาลนะครับมาซิยาลเนี่ยช่วงหลังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ หลังจากจบเกมพบกับนิวคาสเซิลก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของ โอกาสก็ได้รับเยอะเนาะนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับมีโอกาสลงสนามบ่อยนะฮะแต่ว่า ไม่สามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจให้กับแฟนบอลหรือว่าให้กับทีมได้เลยนะครับ นะ ซึ่งในส่วนของทางมาร์กซิยาลเนี่ยมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากอลันเชลเลอร์นะครับเป็นตำนานนักเตะที่เรารู้จักกันดีเป็นอยู่แล้วนะครับเป็นอดีตศูนย์หน้าชื่อดังด้วย นะครับเพราะฉะนั้นฟังได้นะครับกองหน้ามองกองหน้าเนี่ยมันมองกันออกอยู่แล้ว นะครับอลันเชลเลอร์เนี่ยเขาได้มีการอธิบายในเรื่องของวิธีการเล่นของมาร์กซิยาลในเกมพบกับ นิวคาสเซิลอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งมีภาพประกอบด้วยนะครับอลันเชลเลอร์วิเคราะห์ผ่าน บี บี ซี นะครับแล้วก็สื่อกีฟสปอร์ตเนี่ยเขาก็แคปภาพมาแคปประโยคที่อลันเชลเลอร์อธิบายมานะครับ เชลเลอร์บอกว่าสี่ประตูในลีกเนี่ยมันไม่พอแน่ๆครับสำหรับมาร์กซิยาลที่ทำได้นะฮะ ซึ่งดูการยืนตำแหน่งของเขาครับ มาร์กซิยาลฉีกออกข้างครับทุกคนน่าจะได้เห็นนะมันจะมีวงแสงเล็กๆเนี่ยดูสกอร์เมาส์ก็ได้นะครับอลันเชลเลอร์บอกว่ามาร์กซิยาลเนี่ยฉีกออกข้างครับ ฉีกออกข้างเยอะจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่ ทางมาร์กซิยาลเนี่ยจะเข้าไปอยู่ตรงจุดในจุดทำประตูหรือว่าตรงกลางอะนะครับเนี่ยมันจะมีเส้นขีดๆอยู่นะครับ นี่คือตำแหน่งที่มาร์กซิยาลยืนแล้วกัน แต่อลันเชลเลอร์บอกว่าเฮ้ยออกมาแบบนี้มันออกมาบ่อยทำให้ตำแหน่งที่ควรที่อยู่ก็คือตำแหน่งหน้าปากประตูเนี่ยมันไม่มีใครยืนครับไม่มีกองหน้าคนที่ไปยืนแทนก็เป็นพวกเดนเน่เจมส์บรูโน่ นะครับซึ่งเขาไม่ใช่กองหน้าตัวตรงกลางอยู่แล้วนะครับโอเคอาจจะยืนทดแทนกันได้แต่ คุณเป็นกองหน้าคุณก็ต้องรอการทำประตูถูกไหมครับมันมีเกมหนึ่งที่ทางโอเล่พูดถึงคาวานี่นะฮะ ในลักษณะแบบนี้ครับ โอเล่บอกว่าการออกมาด้านข้างเนี่ยก็ดีแต่สิ่งสำคัญก็คือคุณเป็นกองหน้าคุณควรที่จะอยู่ในกรอบเขตโทษ คุณควรที่อยู่ตรงกลางเพื่อทำประตูนะครับนั่นคือหน้าที่สำคัญของคุณนะครับออกมาริมเส้นไม่ผิดแต่ว่าคุณต้องอยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ ถ้าพูดถึงมาร์กซิยาลนะก็คือไม่ค่อยได้อยู่นะครับ นะมันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยขาดแกนหลักในการบุกทะลุทะลวงนะครับ แมนยูเนี่ยทำประตูมากที่สุดครับในลีกนะจำนวนประมาณห้าสิบสามประตูได้นะครับแต่มาร์กซิยาลนะครับมีส่วนร่วมเพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นนะครับถือว่ามันไม่เพียงพอเลยฮะ ถ้าจะไม่ผิดครับมาร์กซิยาลเนี่ยเป็นคนบอกเองครับว่าเขาต้องการเล่นเป็นกองหน้า ดูจากสถิติเนี่ยมันก็ดีนะถ้าหากดูจากซีซั่นก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้โอ้โหยึดตำแหน่งตัวจริงยากมากแล้วก็ผลงานไม่ดีเลยครับ ซึ่งอลันเชลเลอร์ทิ้งท้ายครับผมคงไม่บอกว่าปัญหาเนี่ยอยู่ที่การขาดประสบการณ์ครับ เพราะว่าการอยู่ของมาร์กซิยาลกับแมนยูเนี่ยอยู่มาถึงหกซีซั่นแล้วนะครับ ขาดประสบการณ์ก็คงไม่ใช่แหละนะครับดังนั้น มันเป็นเรื่องของการขาดความกระหายที่จะทำประตูต่างหากนะครับ ทัศนคติด้วยส่วนหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่อลันเชลเลอร์วิเคราะห์มา หลังเกมนะครับใส่อองโตนี่มาร์กซิยาลซึ่งตอนนี้กระแสกองหน้าอย่างที่ผมบอกกันไปครับมันมีโถมแรงพอๆกับเซนเตอร์ตัวกลางอะนะครับที่มีปัญหาในบางเกมนะฮะก็เลยเอามาพูดคุยกันหน่อยแล้วก็อย่างที่ว่ากันไปครับถามแฟนบอลนั่นแหละว่าเราควรที่จะซื้อเข้ามาเพิ่มไหมหรือเปลี่ยนถ่ายไปเลยนะครับหากองหน้ารายใหม่ไปเลยนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับซึ่งมีอีกจังหวะหนึ่งนะครับที่แฟนบอลนี่แหละทวิตเลยนะครับมันเป็นจังหวะที่เดนเน่เจมส์บุกไปด้านขวาและริมเส้นนะครับ บุกไปปุ๊บ มาร์กซิยาลเนี่ยนะครับคือตอนแรกอ่ะออกตัวนะออกตัวเร็วนะแต่ว่าสักพักเนี่ยวิ่งชะลอครับ เนี่ยให้ดูตามคลิปสั้นๆนะครับคือแบบเขาเคลื่อนที่ได้ช้านะครับ ไม่ได้รีบเคลื่อนที่ไปในจุดนัดพบนะฮะให้เปรียบเทียบกันง่ายๆครับถ้าเป็นคาวานี่อ่ะคาวานี่วิ่งไหมครับจังหวะนี้ นะฮะคาวานี่ต้องรีบ speed ครับแต่ว่ามาร์กซิยาลวิ่งเหยาะๆครับ นะ เห็นไหมฮะทำให้เดนเน่เจมก็ ต้องมองใช้เวลาเลือกค่อนข้างนานใช้เวลารอจนจนกว่ามาร์กซิยาลจะวิ่งมาจุดนัดพบมันก็ช้าเกินไป นะครับแล้วก็ไม่ถึงบอลด้วยในจังหวะนี้ถูกไหมครับและนี่คือสิ่งที่แฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยเขาวิเคราะห์กันออกมานะครับแล้วก็มีการจับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าถ้าเป็นคาวานี่คาวานี่ก็คงแบบวิ่งไปแบบรวดเร็วแล้วนะครับวิ่งรีบวิ่งไปเลยวิ่งหน้าตั้งไปเลย นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆจังหวะนะฮะที่แบบ บี บี ซี เขาทำแคปให้ดูเลยฮะ นี่ครับ คือแบบ เนี่ยมีการเอาสถิติออกมาให้ดูด้วยนะครับ คือซีซั่นก่อนทำได้ดีครับ แต่ว่าซีซั่นนี้คนละแบบเลย โอเคยังไม่จบซีซั่นนะครับแต่ว่ามันชัดเจนว่าคนละแบบเลย นะครับสิ่งสำคัญของมาร์กซิยาลคืออะไรครับ คุณทำได้ดีแล้วซีซั่นก่อนครับเพราะฉะนั้นซีซั่นต่อๆไปคุณต้องทำได้ดีด้วยนะครับนั่นคือความที่เราต้องการให้มาร์กซิยาลเนี่ยทำให้สำเร็จนะฮะความสม่ำเสมอแหละนะครับนะคุณอยาก ไปอีกระดับหนึ่งคุณอยากแบบ เป็นตัวจริงทุกเกมนะครับไม่อยากโดนวิพากษ์วิจารณ์คุณต้องรักษามาตรฐานของคุณเองนะครับ นะโอเคครับนี่คือบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจเรื่องแรกนะครับก็เอามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกองหน้า ทีเนี้ยมันมีกระแสเข้ามาอีกนะครับก็เป็นกระแสเกี่ยวกับ อองโตนี่มาร์กซิยาลนี่แหละนะครับโถมเข้าไปอีกนะฮะผมก็ไปเจาะมา ซึ่ง เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก็มีการจับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เอ็ม อี เอ็น บอกว่า ในเกมที่แมนยูเอาชนะนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับนักข่าวเนี่ยก็จะไปทำข่าวในสนามนะครับบางสำนักนะซึ่ง เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเป็นสื่อท้องถิ่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ได้รับโอกาสเข้าไปติดตาม เรื่องของสกู๊ปต่างๆนะครับบทความต่างๆหรือว่าบทสัมภาษณ์นั่นแหละนะครับในสนามหรือว่าไปดูภาพบรรยากาศนะครับไปทำข่าวนะฮะก็ติดขอบสนามเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าในเกมดังกล่าวเนี่ยโอเล่เนี่ยพยายามพูดกับมาร์กซิยาลเลยครับว่า ให้เล่นด้วยความตั้งใจหน่อยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือเหมือนกับ นักเตะไม่ได้ทำตามที่โอเล่บอกเลยนะครับนะ แล้วก็แหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าโอเล่เนี่ยพยายามที่จะตะโกนนะครับให้มาร์กซิยาลเนี่ยเคลื่อนที่ไปหาช่องว่างนะครับในจังหวะหนึ่งระหว่างเกมนะครับซึ่งมาร์กซิยาลไม่ได้ทำนะฮะ แล้วก็มัวแต่ เหมือนกับว่าไม่กระตือรือร้นอ่ะมัวแต่วิ่งเหยาะๆนะครับไม่หนักแน่นมากพอนะครับ นะแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปซึ่ง ปฏิกิริยาระหว่างเปลี่ยนตัวเนี่ยมาร์กซิยาลก็ดูที่จะไม่โอเคด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยโซชาเนี่ยก็มีเพิ่มเติมอีกนะโซชาก็ตะโกนให้มาร์กซิยาลเนี่ย ขยับตัวเคลื่อนที่มากกว่านี้ครับในระหว่างเกมนะก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวนะ นะครับอย่างเช่นจังหวะของเดนเน่เจมอ่ะที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะนะครับหรือว่าที่ผมบอกว่าแฟนบอลเขาแคปมาให้ดูอ่ะในโลกโซเชียลนะครับแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในจังหวะนั้นน่ะที่เดนเน่เจมบุกไปด้านขวาก็คือเป็นจังหวะที่โอเล่เนี่ยพยายามตะโกนแล้วว่าให้มาร์กซิยาลเนี่ยเคลื่อนที่เร็วๆหน่อยแต่ว่ามาร์กซิยาลมัวแต่วิ่งเหยาะๆใช่ไหมครับวิ่งไม่เต็ม speed อ่ะวิ่งอยู่แต่ว่าไม่เต็ม speed นะครับทำให้ก็โดนเปลี่ยนตัวไปตามระเบียบนะครับ ซึ่งว่ากันว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ มาร์กซิยาลเคยโดนมาแล้วนะครับในเกมพบกับสเปอร์นะฮะ นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ แสดงถึงทัศนคติด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ความกระหายอย่างที่อลันเชเลอร์บอกมาด้วย นะครับ ก็ กระแสของ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็พอฟังได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของปฏิกิริยาในสนามเนี่ยมาร์ซิยาลมันก็แสดงออกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายครับนะซีซั่นยังไม่จบนะฮะก็หวังว่าเขาจะเบิกสกอร์เพิ่มเติมแล้วกันสำหรับกองหน้าของเรารายนี้นะครับ ทีนี้มันมีกระแสเกี่ยวกับกองหน้าเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ดึงมาโยงกันนะฮะนอกจากกองหน้านะครับ อันนี้เป็นขาเข้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้กองหน้าณเวลานี้ครับ แมนยูมีข่าวกับกองหน้า ไม่กี่รายเท่านั้นครับ หลักๆเนี่ยเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อยู่แล้วนะครับ กองหน้าตัวตรงกลางนะ รองลงมาครับที่มีข่าวอย่างหนัก แล้วก็ล่าสุดเนี่ยสกายสปอร์ตสกายเยอรมันเนี่ยเล่นข่าวออกมานะครับว่า แมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจหรือว่ากำลังจับตาดู ผลงานของอังเดรซิลวาอยู่นะครับกองหน้าของทางแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะ ที่กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายเนี่ยผลงาน ทำได้แบบยอดเยี่ยมมากในช่วงซีซั่นนี้ครับกดไปทั้งหมด สิบเก้า ประตูกับอีกห้าแอสซิสต์ครับถือว่าเป็นกองหน้าที่น่าจะเป็น หนึ่งในลิสต์รายชื่อที่น่าสนใจพอๆกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นแหละนะครับ คือแบบ top score สูงสุดของบุนเดสลีกาเนี่ยมีเขาอยู่แล้วกันนะครับ สิบเก้า ประตูนะกับอีกห้าแอสซิสต์นะฮะถือว่าผลงานไม่เลวร้ายเลยฮะดีเลยแหละนะครับก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีผลงานที่ผิดพลาดแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผลงานเข้าฝักมาก ทางหลายๆสื่อเนี่ยพยายามที่จะเปรียบเทียบครับว่า ตอนนี้แมนยูเนี่ยโอเคอยู่อันดับสองครับแล้วก็ยิงประตูได้เยอะก็จริงนะฮะแต่ว่าจากสถิติเนี่ยประตูที่ผลิตได้แอสซิสต์ที่ผลิตได้มาจากใครครับมาจากตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดสครับ ตัวรุกที่แท้จริงอย่างแรดฟอร์ดอย่างมาร์ซิยาลเนี่ยทำประตูได้น้อยมากครับ มีเพียงแค่แรดฟอร์ดที่ทำประตูได้ใกล้เคียงกับทางบรูโน่เท่านั้นครับบรูโน่สิบห้าประตูใช่ไหมครับ นั่นแหละคือปัญหาครับคือประตูที่ผลิตได้มาจากมิดฟิลด์ตัวรุกที่ไม่ใช่กองหน้าด้วย นะครับมันก็เลยทำให้ นี่อาจจะเป็นคำตอบหรือเปล่านะครับในเรื่องของการมองหากองหน้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ นะในแง่ของค่าเฉลี่ยการทำประตูหรือว่าการยิงนะฮะการยิงต่อเกมเนี่ยอังเดรซิลวาเนี่ย มีอยู่สูงถึง สามจุดเจ็ด ต่อเกมเลยนะครับต่อ เก้าสิบ นาทีครับถือว่าการทำประตูเนี่ยการยิงเนี่ยเหนือกว่าถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยนะเหนือกว่า แนวรุกของแมนยูณปัจจุบันครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเลยฮะแถมทั้งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนักเตะ ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วแหละนะครับก็คือเป็นเพื่อนร่วมชาติของอังเดรซิลวาเนี่ยนะฮะเป็นรุ่นพี่แล้วกันนะครับก็เคยกล่าวว่า อังเดรซิลวาเนี่ยนะครับก็คือแบบมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมมากนะครับมีการกล่าวชมด้วยแล้วก็เคยโดนเปรียบเทียบกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยกล่าวชมเฉยๆนะว่าเป็นนักเตะที่ผลงานทำได้แบบยอดเยี่ยมเป็นนักเตะที่น่าติดตาม ส่วนผู้จัดการทีมของเขานะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้าคือแบบเป็นกองหน้าคนเดียวที่แบบให้แต่บอลมาถึงเถอะจัดการได้หมดนะครับแล้วก็มันทำให้เราเนี่ยคิดถึงโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับทำนองนั้นน่ะที่เป็นกองหน้าคนเดียวขอให้บอลมาจัดการได้หมดไม่ต้องมีการปรุงแต่งอะไรนะครับให้แต่บอลมาถึงเท้าอ่ะนะครับจัดการเองแค่นั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเอามาเคาะกันครับเกี่ยวกับอีกหนึ่งเป้าหมายอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็คืออังเดรซิลวานะครับที่ณเวลานี้ก็ฟอร์มร้อนแรงนะครับก็แมนยูติดตามผลงานอยู่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับเกี่ยวข้องกับกองหน้าทีนี้เราไปเรื่องราวต่อมาครับก็เกี่ยวข้องกับกองกลางของเราอย่างเจสซี่ลินการ์ดกันหน่อยนะครับ มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจครับก็สรุปมาให้รับฟังกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าลินการ์ดเนี่ยกำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะซึ่งทำไปแล้วสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับจากการลงเล่นสี่นัดหลังนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ไปแบบยืมตัวด้วยแต่ว่า ตอนนี้เหมือนกับว่าทางเวสต์แฮมเนี่ยคิดในเรื่องของการซื้อขาดแล้วนะครับมีกระแสกันออกมาซึ่งปีเตอร์เคานะครับไปเป็นกูรูณปัจจุบันนะไปเป็นกูรูของ บี ที Sport ครับได้มีการแนะนำแมนยูครับว่า เฮ้ยถ้าเกิดเวสต์แฮมต้องการดึงตัวเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยนะครับทำไมแมนยูเนี่ยไม่ไปยื่นเอาดีแคนไรท์นะครับสลับเปลี่ยนกับลินการ์ดไปเลยล่ะนะฮะเพราะว่าแมนยูก็เคยมีข่าวกับดีแคนไรท์อยู่แล้วนี่นะครับแต่คำถามสำคัญก็คือ ทางเวสต์แฮมเขายินดีที่จะปล่อยดีแคนไรท์แลกตัวกับลินการ์ดหรือเปล่านั่นคือสิ่งสำคัญนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นไปได้ยากมากถูกไหมครับลินการ์ดทำได้ดีก็จริงแต่ว่าดีแคนไรท์เนี่ยค่าตัวจริงๆเนี่ยถ้าเคาะเป็นเงินสดเนี่ยมันปาไปแปดสิบล้านปอนด์ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็จริงๆมันมีเพิ่มเติมนะในเรื่องของการเล่นข่าวของเจสซี่ลินการ์ดนะครับ เดอะไทม์นะครับสื่อใหญ่ของอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการตีข่าวนะครับว่า ถึงแม้ว่าเขาจะทำผลงานได้ดีก็จริงนะครับเวสต์แฮมต้องการซื้อตัวแบบถาวรก็จริงมีข่าวออกมาเหมือนกันหลังจากจบซีซั่นแต่ว่าแมนยูเนี่ยอาจจะไม่อนุญาตให้ลินการ์ดย้ายทีมแบบถาวรครับก็คือปล่อยยืมเฉยๆกลับมาโอเล่จะใช้ต่อทำนองนั้นนะครับนี่คือรายงานจากเดอะไทม์นะครับสื่อใหญ่ของอังกฤษนะครับข่าวนี้ไซมอนสโตนครับ tier หนึ่งชื่อดังเลยนะครับของ บี บี ซี ครับออกมาให้ข้อมูลนะครับว่า ทีมงานสตาฟโค้ชอย่างไมค์ฟินแลนด์ ไมเคิลคาริก คีเรนแมคเคนนาเอ่อดาเรนเฟเชอร์มาตินเพิร์ธริชาร์ดฮาร์ติสเนี่ยพวกแบบทีมงานชุดหลักเนี่ย ในช่วงเกมนัดหน้าครับที่เราจะต้องเจอกับเรอัลโซซิดัดเนี่ย อาจจะยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะใช้พวกนิกิบัตต่อไปนะครับหรือว่าลีแกรนต่อไปนั่นแหละนะครับเป็นผู้ช่วยนะครับเป็นพวกแบบทีมงานโค้ชไปก่อนชั่วคราวนะครับเพราะว่าโดนกักตัวกันไปนะครับเกี่ยวกับทีมงานชุดหลักของเรานะครับ ส่วนจาดอนซานโชครับมีสรุปข่าวเล็กน้อยแล้วกันนะครับ สปอร์ตวิวนะครับสื่อชื่อดังของเยอรมันเนี่ยบอกว่า แมนยูเนี่ยเตรียมเล่นเกมอีกครั้งครับ เรื่องของการต่อราคาเรื่องของการทำดีลเกี่ยวกับเจดอนซานโชหลังจากที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูเคยเล่นมาแล้วนะครับ เรื่องของการดึงราคาซานโชแหละ แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่ารอบนี้สถานการณ์มันแตกต่างนะครับ เนื่องจากว่าสถานะการเงินของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ อาจจะดึงเชิงกันได้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนแมนยูจะเหนือกว่าด้วยครับ ซึ่งแน่นอนแมนยูจะไปในรูปแบบแบบเดิมครับ ก็คือพยายามที่จะลดค่าตัวลงมาอีกให้ต่ำลงนะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าใครจะชนะนะฮะ อีกทั้งแม็กเดลเฟลนะครับของสกายปอร์ตนะครับนักข่าวรายนี้รายงานกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ครับได้มีการติดต่อไปยังตัวแทนของฟิออเรนติน่านะครับหรือว่าเอ่อติดต่อไปยังตัวแทนของนักเตะของฟิอออย่างนิโคล่ามิเลนโควิชนะฮะแนวรับรายนี้ครับที่ตอนนี้มีข่าวแบบต่อกันแบบหลายวันแล้วนะนะครับมิเลนโควิชเนี่ยนะฮะซึ่งนอกจากแมนยูจะมีการติดต่อไปแล้วเนี่ยยังมี Liverpool ดอร์ทมุนด์ก็ให้ความสนใจแนวรับรายนี้เช่นเดียวกันด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดถึงกันมาสรุปกันนะฮะก็ฝากกันด้วยครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ